สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพระอภัยมณี ตอนการผจญภัยของสุดสาครกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ จุดประสงค์ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกลักษณะของตัวละครในบทเรียนได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงบทร้อยกรองในบทเรียนได้ ข้อที่ 3 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและส่งงานตามกำหนดเวลาได้ ก่อนที่เราจะมารู้จักตัวละครในเรื่องพระอภัยมณี เรามาดูประวัติผู้แต่งก่อนนะคะ ผู้ที่แต่งเรื่องพระอภัยมณีก็คือสุนทรภู่นะคะ นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี เป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญของสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารนะคะ มีชื่อเล่นว่าภู่ เป็นกวีเอกของไทย ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะคะ จนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ แต่สุนทรภู่เริ่มแต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านตลอดมานะคะ ในทุกยุคทุกสมัย เพราะเนื้อเรื่องมีความตื่นเต้นสนุกสนานตามลักษณะเรื่องแนวผจญภัยนะคะ การนำเสนอเรื่องราวของตัวละครหลายเชื้อชาติ หลากเผ่าพันธุ์ในดินแดนแปลกใหม่ และมีฉากบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ด้วยจินตนาการอันมหัศจรรย์ของผู้แต่งประกอบด้วยคำคมและคติที่มีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆในพระอภัยมณีนะคะ เป็นเรื่องที่สุนทรภู่จินตนาการขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวละครแต่ละตัวจึงมีอิทธิฤทธิ์นะคะ มีความสามารถเก่ง สามารถเหาะเหินบนอากาศได้นะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากเห็นอนุสาวรีย์ของสุนทรภู่ เด็กๆสามารถไปดูท่านได้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ในทุกๆปีเด็กๆจะสังเกตว่าจะมีวันสำคัญในเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะ ก็คือวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ เป็นวันสุนทรภู่แห่งชาตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน 2 ปีที่ผ่านมานะคะ เราไม่ได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ เนื่องจากอยู่ใน ช่วงที่โควิดระบาดนะคะ ก็เลยต้องงดเรื่องของ กิจกรรมทุกๆอย่างเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจากตัวละครของพระอภัยมณีกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอเรื่องพระอภัยมณี เรามารู้จักตัวละครก่อนค่ะ พระอภัยมณี เก่งเรื่องของการเป่าปี่ ผีเสื้อสมุทรเป็นเมียอีกคนของพระอภัยมณีค่ะ นางเงือก ท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างมีหางเหมือนปลา เป็นเมียอีกคนหนึ่งของพระอภัยมณีค่ะ สุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก พระฤาษีอาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร ม้านิลมังกร เป็นสัตว์เลี้ยงของสุดสาคร ม้านิลมังกรเป็นสัตว์ผสมระหว่างม้ากับมังกร มีเกล็ดนิล มีเขี้ยวเพชร สามารถเหาะเหินบนอากาศได้ ชีเปลือย ชีเปลือยเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย เป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้า ผมยาว หนวดเคราเฟิ้ม ทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอเลยค่ะ
ใจกัน พี่ชื่อพี่ม้านิลมังกร วันนี้พี่จะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่อง อ่านเสริมเติมความรู้ร้อยกรองเรื่อง การผจญภัยของสุดสาครกันครับ อยากฟังกันหรือยังครับ ถ้าอยากฟังแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เป็นวันสุนทรภู่ กิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศในการแต่งกลอนเรื่อง สุนทรภู่ครูของฉัน เธอได้รับหนังสือนิทานคำกลอนเรื่อง พระอภัยมณีและปากกาหนึ่งด้ามเป็นรางวัล เธอภูมิใจมากนำรางวัลที่ได้กลับไปอวดพ่อแม่และกล้าวน้องชาย กิ่งจะอ่านนิทานเรื่องพระอภัยมณี เวลาที่กิ่งอ่าน พ่อแม่และกล้าวจะปิดทีวีมานั่งฟัง ในคืนนี้กิ่งจะอ่านตอนกำเนิดสุดสาคร เป็นตอนที่กล่าวถึงนางเงือกได้ให้กำเนิดบุตรชายที่เกิดจากพระอภัยมณีชื่อสุดสาคร โดยมีพระฤาษีที่อยู่ในเกาะแก้วพิสดารได้เลี้ยงดูและสั่งสอนวิชาต่างๆให้ เมื่อสุดสาครอายุได้3 ขวบก็ขอฤาษีไปตามหาพระบิดา ก่อนไปพระฤาษีได้ให้สุดสาครบวชเป็นฤาษีน้อย พร้อมทั้งมอบไม้เท้าวิเศษเพื่อใช้บังคับม้านิลมังกรที่เป็นพาหนะ และปิ่นทองซึ่งเป็นของพระอภัยมณีให้กับสุดสาครใช้เป็นสื่อให้รู้ว่าสุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณี และก่อนเดินทางสุดสาครได้ไปล่ำลานางเงือกผู้เป็นแม่ด้วยความอาลัยอาวรณ์ กิ่งจะอ่านต่อแต่แม่กับพ่อเห็นว่าดึกแล้วจึงให้ทั้งกิ่งและกล้าวเข้านอน ในคืนต่อมากล้าวอยากรู้เรื่องการผจญภัยของสุดสาครต่อแต่กิ่งไม่ว่างต้องทำการบ้าน กล้าวจึงนำหนังสือนิทานของกิ่งเข้าไปอ่านในห้องตามลำพัง เมื่อสุดสาครได้ลาจากพระฤาษีและนางเงือกมาแล้วสุดสาครและม้านิลมังกรได้พลัดหลงเข้าไปในเกาะผีสิง จึงต้องต่อสู้กับพวกผีสิงทั้งหมดในเกาะเป็นเวลา7 คืน 7 วันจนหมดแรง โชคดีพระฤาษีมาช่วยไว้ หลังจากนั้นสุดสาครได้เดินทางต่อจนมาพบกับชีเปลือย ชีเปลือยอยากได้ม้านิลมังกรและไม้เท้าวิเศษจึงล่อลวงสุดสาครขึ้นไปบนภูเขาแล้วผลักตกเหว สุดสาครสลบไป3 วันพระฤาษีจึงมาช่วย และได้สอนให้สุดสาครไม่ให้ไว้ใจใครง่ายๆให้รู้จักเอาตัวรอดแล้วท่านก็หายไป กล้าวต้องรีบเข้านอนเพราะดึกแล้วแต่เขาตั้งใจว่าเขาจะต้องติดตามอ่านเรื่องนี้ต่อไปอีก กำเนิดสุดสาคร
จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอยสวัสดซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกลสถาน อยู่วนวางหลังเกาะแก้วพิสดารประมาณการ10 เดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บคลานป่านปวนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่นที่แผ่นผ้า จะแลเลี้ยวเปลี่ยวใจ ใน นาไม่เห็นหน้าผู้ใด ที่ไหนเลย โอ้ องค์พระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมานิจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจ เมียไม่เคยที่ไหนเลยจะตลอดรอดชีวา นางครวญคร่ำรำไร ให้ลอย น้ำตาย้อยพรังพรายทั้งซ้ายขวาง ให้กลุ่มกลัดอัดอันวานวิญญา ด้วยเป็นปลาแปลกนางอย่างมนุษย์ สงสารนางครางครวญให้ปวนปวด ยิ่งราวรวดร้อนใจ ดังไฟจุด สะอื้นอ่อนอ่อนระทวยแทบมวยมุด หากปุญบุตรบันดาลช่วยมารดา ให้นึกคำพระอภัยเมื่อไปจาก ว่าจะฝากโยคี มีคาถา นางตรึกตรองร้องรำทางน้ำตา คุณเจ้าข้าไม่มาช่วยฉันด้วยเลย โอ้ครั้งนี้ชีวิต จะปลิดปลด พระดาบทเอาบุญเถิดคุณเอ๋ย นางครวญคร่ำรำไร ด้วยไม่เคยสลบเลยลืมกายดังวายปราณ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสนุกไหมคะเรื่องพระอภัยมณี วิดีโอที่เด็กดูจบไปนะคะเป็นแค่เรื่องย่อเท่านั้นไว้ใน EP หน้าคุณครูนิดจะมาเล่าเรื่องพระอภัยมณีให้เด็กฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะในตอนกำเนิดสุดสาครและการผจญภัยของสุดสาครนะคะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้า 13 นะคะ วาดรูปม้านิลมังกรและบอกลักษณะของม้านิลมังกร ระบายสีให้สวยงามเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นไว้บนหัวกระดาษนะคะถ่ายรูปและส่งไปที่ไลน์กลุ่มที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะทีนี้เรามาดูคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในข้อที่ 5 พาหนะของสุดสาครคืออะไร บอกชื่อพร้อมทั้งวาดภาพประกอบและเขียนคำบรรยาย ตรงชื่อนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปว่าม้านิลมังกรนะคะม้านิลมังกรในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปม้านิลมังกรนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักหรือวาดไม่เป็นเด็กๆสามารถไปดูรูปภาพในหนังสือวรรณคดีลำนำได้นะคะ ต่อไปข้างล่างให้เด็กๆเขียนลักษณะของม้านิลมังกรนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปว่าม้านิลมังกรเป็นสัตว์ผสมระหว่างม้ากับมังกรนะคะ มีเกล็ดสีนิล มีเขี้ยวเพชรนะคะ สามารถเหาะเหินบนน้ำบนอากาศได้นะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งงานไปที่อัลบั้มส่งงาน เด็กๆเช็คงานให้เรียบร้อยก่อนนะคะว่าเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นเรียบร้อยหรือยังนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งไปที่ไลน์กลุ่มที่อัลบั้มส่งงานภาษาไทยค่ะ ในวิดีโอนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีบทร้อยกรองใช่ไหมคะ คุณครูนิดอยากให้นักเรียนท่องบทร้อยกรองค่ะ ซึ่งบทร้อยกรองนี้จะอยู่ในวรรณคดีลำนำในหน้าที่ 5 กับ 6 ค่ะ ครูนิดอยากให้นักเรียนฝึกบทร้อยกรองนี้ทั้งทำนองธรรมดาและทำนองเสนาะค่ะ ตั้งใจนะคะเด็กๆไม่ยากค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ